สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ เป็น มกราปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม ได้มีโอกาสมาสักการะวัดพระธาตุพนมครับ อำเภอธาตุพนม จังหวัด นครพนมครับผม เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ที่สองครับผมเป็น พระธาตุ เก่าครับผม ก็อยู่ใกล้ๆนะครับ กับพระธาตุปัจจุบัน เดี๋ยวผมพาเบิ่ง บรรยากาศ ตัวนี้ก็สิเป็นท้าวเทพสุวรรณครับผม ผู้ใดสิมากราบสักการะก็ ขอเรียนเชิญมาได้เด้อครับ คนก็บ่ค่อยหลายครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมสิพาย่าง ไปเบิ่ง รอบๆพระธาตุองค์เก่าครับผม นี่นะครับคนก็สิอยู่ประมาณนี้บ่ค่อยหลายปานใดครับ เพราะว่า เลยเทศกาลมาแล้ว เดี๋ยวก็สิมีงานพระธาตุพนมครับผม จัดขึ้นใน ตัวพระธาตุพนมครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่ง รอบๆเด้อครับ อันนี้ก็สิเป็นด้านข้างครับผม ของพระธาตุองค์เดิมครับ มีพญานาคครับ แล้วก็จะมี ท้าวเทพสุวรรณครับผมมีสี่ทิศนะครับ ท้าวเทพสุวรรณนี่จะมีสี่ทิศ แล้วก็มีห้า ลูกครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างที่เป็นด้านหลังนะครับ พาย่างเบิ่งรอบๆก่อนครับผม อันนี้ก็คือต้นโพครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นด้านหลัง เหมือนจะเป็นเกาะนะครับผมนี่คล้ายๆคือเกาะนี่นะครับ ด้านหลังเลยครับผม ก็จะเป็นท้าวเทพสุวรรณครับผม เรื่องบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีเวลาครับเป็นวันอาทิตย์ ก็เลย แวะมากราบพระธาตุพนม นี่ก็จะเป็นสระเป็นหนองครับ ปลาใหญ่เลยครับอยู่นี่กว้างครับผม ถ้าผู้ใดเข้ามากราบไหว้ ท้าวเทพสุวรรณ กับสถานที่ พระธาตุองค์เก่าก็สิมี ผู้ขายของนะครับ ขายพวก หัวอาหารครับผม สามารถ ซื้อให้ปลาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่เบิ่งคลิปนี้ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับผมร่ำๆรวยๆเด้อครับ ตลอดปีตลอดไป สวัสดีครับผม